สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dragon Nest อีกแล้วนะครับใน part ที่
อ่า
part ที่เท่าไหร่วะสามอ่ะเออ part ที่สามนั่นแหละมา
ไม่รู้
วันนี้เราก็จะเอา part หลักหรือ part ย่อยก่อนดีวะ จะจะเล่นบอกเล่นขอเล่นมั่ง part หลักหรือ part ย่อยก่อนดีครับ
เอา part หลักก็ได้
ปะ อืม
อ้าวกดไม่ไป
จะ ก็ยังว่าทำไมค้าง เอาละครับ <coughs> part หลักของเราอยู่ที่สิบห้าเมตร สิบห้าไมล์ ป๊าบ ชวบ
เอ๊ะกดตรงนี้
ตรงไหนครับ นี่บอก ใช้งาน และและไงต่อ
กดใช้งาน แล้วได้เอาตรงไอ้ที่
อ๋อแยก แยกส่วนบ่
ไอ้ตรงม่วงๆอ่ะไอ้ที่มันให้เทมม่วงมา
เออฮะ
หอบม่วง ใส่ลงไปเลยกดแยกส่วน
แล้วก็แยก แยกส่วนเหรอ อ๋อโอ้ได้มาแล้ว
ใช่ นี่ไปเสร็จแล้ว
ชึบ ป่ะไปส่ง quest
เดี๋ยวค่อยส่งไปไปกัน
อ๋อกลับเมืองมาก็ส่งพร้อมกันเลยสินะแหมสุดยอดจิมจิม
เราต้องส่งก่อนแล้วค่อยรับอ่ะ
แล้ว
ช่างมัน
ไม่รู้ <laughs> กดเลิศ quest มันกระจัดกระจายปาดปาด
เพจเยอะจริงๆ
อุ้ยอุ้ยส่ง quest เลย ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงไหมครับน้องสาวโอ้ย ก็อย่าง อย่างที่รู้ๆกัน ทำมาให้อ่านยังไงก็ไม่ก็ไม่อ่านหรอก นะเราเป็น
ไปลงตอนนี้ก่อนเลย
เราเป็นคอนักอ่านอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ item อ่าได้ item มาสุดยอด ดันไหนครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ตอนนี้เราเวลสิบต้องรับ quest ส่งอ่าส่งเรียบร้อย
โอ้นิดเดียว
โอ๊ยโอ๊ยกดผิด
อันนี้อันนี้มี quest ป่ะอันเนี้ย
อันนี้มีครับผมเป็น quest ย่อย เชื่อ ไปลุย
ไม่รู้ว่า
ระดับคงไม่ต้องถามแล้ว อ่า master เฮ้ยเฮ้ย up up skill อะไรได้เดี๋ยวดูแป๊บ อ่ะอ้าวแล้วค้างเลยอ่ามาแล้ว up หมด up หมดอ่ะเอาเดี๋ยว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 ใช้งานที่ไปกด reset เฉย ได้อะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อ่าน skill เลย กงจักหันเอา กำลังจะปากของใครทักเฟซ กงจักหันสาโชริวเคนเอาซี่เอาบอก ปั๊บ อืมเยอะมันเยอะมันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่จิก
ไม่ได้เล่นนานกด skill ไม่ถูกเลย
อือ ไข่คันโยกไข่ไข่ดิ อ๋อมันยังไม่ตายเนี่ยอ้าวตายลาก่อยใครอ้าว ผมโดนแย่งซีนครับ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปครับเพราะฉะนั้นมุ่งหน้า กงจักรหันษาโช ริวเคนโชริวเคน นอนนอนบอเอาบอเออเอาบอ คิวหนึ่งนี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย บอดบอดตาย บอดตายบอดตาย นี่เฮ้ยจุดวาร์ป
อีกคิดทำไม
<laughs>
ผมแม่ก็ตื่นแล้ว
แม่ตื่นอีกแล้ว มาแล้วครับ เฮ้ยคันโยกคันโยกชึบ อืม
นี่โทรบอกแม่
ปั๊บปั๊บ กงจักรหันษา
ต้องโทรบอกแม่ได้เลยนะ
โทอันนี้มันค้างคืน <laughs> เล่นมุกเก่าเขา
ข่าว
เฮ้ยอะไรอะ อะไรติดอยู่เราต้องไปช่วยเขาแล้วครับ
อุ้ย คืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนทางไหน งงอ๋อมันเป็น quest ไงโชเอ้ากดผิดโชคงจักรหันษาตอนนั้นโชริวเคนเอาบอ จิกจิกขอจิกเอาจิกไม่ได้โอ้ยอือ บ่ตายบอกขอจิกเอาไม่ให้จิกอีกแล้วทำไมยิงอย่างนั้นทำไมยิงอย่างนั้นจิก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 ยังยังแค่ดอก กูจิกไม่ได้ ชาบกล่องสมบัตินี้มันล่อตาล่อใจจังเลยครับเอาไงดีครับ ผมไม่มีทีท่ารีรอแล้วกดแล้วครับอือรู้อยู่ว่าเป็นกับดักแต่ผมก็ขอฟาร์ม
กดสิครับ นั่นไงกดปุ๊บมีคนออกมาเลย
<laughs> ขอฟาร์ม โอ๊ยโอ๊ย อืมอืมอืมเอา บอเอ้ยกด skill ผิดอืม เรื่องกด skill ผิดนี่ขอให้บอกเลยขอให้บอก เลยอ้าวไม่โดนด้วยอ้อ อ้านอนอือ มอนมอนรู้สึกมอนมันโหดโหดอ้าว อือเอาบอก ไม่ตายไม่ตาย จิกขอจิกทำไมจิกโอ้ยทำไมจิกไม่ได้ มันเอามัน เอาบอ ตายตายเป็นไงครับเจอประสิทธิภาพ ของ assassin เข้าไปรู้สึกว่าสายนี้นี่จะเป็นคอมถ้าเกิดเล่นเวลสูงๆนี่ combo มันจะมันมากเลยนะ มันก็มันทุกสายไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ มันต้องทาง
กงจักรหันษาชุบริวเคนโชริวเคน ผมเจอกล่องสมบัติอีกแล้ว โอ้โหกดไม่ปรึกษากูด้วยนี่ ปั๊บปั๊บเขาให้นี่เอาบอ ล้มล้มดิวะไม่ล้มก็ต่อยเอาเอาตี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นตัวล้มแต่มันก็ไม่ล้มอืมตายตาย จึ๊บ วิวิเงินอือเก็บฟาร์มฟาร์ม
อีกแล้ว
เฮ้ยรอรอด้วย <laughs> รอด้วย กงจักรหันษาโช ริวเคนโชริวเคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุดวาร์ปจุดวาร์ป แล้วเต้น ทำถ้วยอะไร คาตาคาคาคอมใช่ไหมเมื่อกี้มันอ่านว่าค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 อม
ครับคอม
คาคาคอมอ้าวเจอกันอีกแล้วเอาบอเอาบอ
ครับ
เอาบอรอบที่แล้วเล่นเฟลไปนิดนึงรอบนี้จะไม่เฟล ได้ยินหรือเปล่า อืมเอาบอเฮ้ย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 
เฮ้ย ลงลง
มันโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ก็
เกือบ เดี๋ยว โชซิลเคนบอสมันโหดจริงๆเลยที่ชอบขู่บอก ขู่บอ
เออ
บอ ทำไมเวลเขาอัพ ปึ๊บอืม อือกงเอาอาบดักทำไมวะ โอ้สวยงามโอ้ยกดผิด สวยงามจริงๆเอาเก็บแหวน ต้องเต้นซะแล้วครับแบบนี้ไม่ได้อ้าว ขัดขวางเวลาการเต้นของเรา เกรด เอ เลยทีเดียวนี้ถ้าทำข้อสอบนี้โอ้โหได้เต็มไปแล้วนะเนี่ย
เต็มศูนย์เลยดิ
กรรมอุ้ยได้โอ้โห เห็นไหมครับ นี่อะไรอะ เอามาทำไมวะหินส้มเนี่ย เพชรส้มเนี่ยเอามาทำไม โอ้ยเสียงขาดขาดหายหาย เอ่อผมเน้นเอจิแล้วกัน
อืม
ไม่เน้นพลัง
อืม
อันนี้เอาไปขาย
อืม
อือนี่คืออะไร
เปิดกล่อง
สุ่ม เปิดกล่องมันได้กล่องมาจากไหนวะ
แห่ๆในชุดตัว
โถ่เว้ย
อย่างเท่
ได้ชุด อีผมต้องไปเอามั่ง ไม่ยอม
เปิดสิ
เอามาจากไหนวะกล่อง
กดตัว ไอ แล้วกดช่องแพ้แล้วกดอื่นๆ
อ๋อ ไม่มีครับ มีแต่ของใช้
มีดิ
ไม่มีเออนี่ไง เปิด อือได้อะไรมาแผนที่ ไม่ใช่แผนที่ ใช้อะไรไม่รู้ขอซูมอีกรอบ อือได้อะไรมา ชุดแต่งกายป๊าบ ขออีกทีอือได้อะไรมา ป๊าบอือหือรู้สึกเริ่มเท่แล้วครับ ต่อไปอือได้อะไรมาอีกป๊าบ ขอซูมอีกรอบ
อืม
<laughs> ซูมอีกรอบอือได้กางเกงซูมอีกรอบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อ้าว เรียบร้อย
What
เรียบร้อย
What กำลังสุ่มเลย ใจเย็นสิครับ ทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะครับผมขอสุ่มอีกรอบ
คุณใจร้อน
อือได้รองเท้าครับสุ่มอีกรอบ อือได้อะไรมา สุ่มอีกรอบอ้าวสุ่มไม่ได้ อ๋อได้กระเป๋ามาทำให้ช่องเก็บของมันเยอะขึ้น และนี่คืออะไรอือใช้ไปใช้ไปก่อนป๊าบป๊าบสวยงาม นี่คืออะไรครับ อ๋อลดราคา item cash อันนี้ skill ชุบชีวิตเหรอครับ
อืมอืม
Resurrection สกล
อันไหนอ่ะ
อ่านไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวไออันที่เป็นใบเหมือนใบอะไรสักอย่างอะ
ไปไหนวะ
สุ่มไม่ได้เหรอ
อ๋อไปเพิ่มชีวิต
อ๋อเพิ่มชีวิตอ๋อถาวรสินะ ถาวรด้วย ผมรู้สึกว่าเราต้องไปส่ง quest กับขายของนิดหน่อยซะแล้วครับ เวลเท่าไหร่มันเอาของลงประมูลได้วะ
ยี่ห้า
ปั๊บ ยิบวัดจบ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ขายของก่อนเลยละกัน
อากาศดีจังนะ ถ้ามีของที่ท่านต้องการก็คงจะดีนะคะ
ไอถุงนี่ขายดีเลยดีปะ
ขายดีเลยมันก็เลยไม่โดนขายไม่โดน
วัด เล่นอะไร <laughs> เล่นอะไร ถุงนี่เอาขายขายเลยใช่ไหมไม่ต้องเอาลงประมูลหรอกเนาะมันไม่มีใครซื้อหรอก
ขายเลย
กระเป๋าใส่อัญมณี เดี๋ยว
ดูท่าจะไม่มีของที่ถูกใจท่านสินะคะ
มันเปิดได้เปล่าวะ อ๋อเปิดได้นี่ไง ป๊าบอืมอัญมณีเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ครับ
นะ
<coughs> อัญมณีนี่สามารถทำอะไรได้ครับผม
เอาไปอัพของ
อ๋อ
กับ
ผมต้องเก็บเอาไว้ซะละ เก็บไว้ดีเปล่าวะ อันนี้ขาย นี่ก็ขาย นี่ก็ขายครับ เอ้า มันบอกว่าไม่มีที่ไหนเอาไปใช้ได้
โรเซ่คงจะสบายดีใช่ไหม
หมดเลย ก็ต้องขายดีวะ
ฉันมีของเพียงพอกับความต้องการเสมอ
ขายเบย ขายขายให้หมดอ่ะ
โอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะคะ
ครับ
ไม่มาครับเดี๋ยวร้านเจ๊ง
ขอไป ขอไป ขอขอไปส่ง
วันนี้อากาศดีนะ
quest ก่อน ลุงผมเอา quest มาให้อือ
ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ตาม
ยัง ลุงนี่มากมายเบอเฮ้ย
ข้าก็ยังเป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่ดี
ให้ผมทำ quest เยอะจุง เอาคู่หูคู่หูผมหายไปไหนละเฮ้ยมี quest ให้ทำ
อากาศดีจังนะ
นี่รับหมดอะ
โปรดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
มาดูนี่ของดีมา
<coughs> ส่ง quest ลุงก่อน เชื่อ
วันนี้อากาศดีนะ
เฮ้ยจะอู้นี่มัน เดี๋ยวนะ ดูยังไงวะ นี่สี่สิบสาม ดูยังไงอันนี้ก็ดีกว่า เอาเลยละกัน
ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ตามข้าก็ยังเป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่ดี
ป๊าบ ได้ของแรด้วย สุดยอดขอตีบวกได้ไหมครับ
วันนี้อากาศดีนะ
ตามมา
ผมอยาก ผมอยากตีบวกเหลือเกิน
ข้ามักจะทำของที่ดีที่สุดเสมอ
ไม่เอาครับเราต้องเล่นตามดีตามเกิดเราไม่อัพของเราไม่ตีบวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือมี quest
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ข้าเป็นผู้ช่วยงานเทศกาลในส่วนของพระราชวังค่ะ
คุณผู้ช่วยครับ
ครับ
quest อันนี้ต้องรับไหมครับ
รับครับ
quest ตรงตรงนี้นะ
อันนี้
ไอรีเน่เนี่ยนะ
เป็น quest เอเอ้ยเออเนี่ยรับรับรับ
รับบอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
รับก็รับ
ข้าเป็นผู้ช่วยงานเทศกาลในส่วนของพระราชวังค่ะ
เลย ปะ ไปเต้นอะไรตรงไปเต้นอะไรตรงนั้นขอเต้นด้วย
จบ quest ยัง จบ quest ยัง
อ้าว รับแล้วครับส่งหมดแล้วครับ
ตอนนี้มีกี่ quest
ตอนนี้มีอยู่สาม quest เท่านั้นครับ
โอเค
เคนี่ ไม่เล่นละ กูไม่มีมุกจะเล่น <laughs> ปะ อืมอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเราจะลงแค่สองดันเท่านั้นครับ
เหนื่อย
รู้สึกเท่ขึ้นเป็นกอง ได้เวลาแล้วเอา
อ้าว
ลุง quest อะไรล่ะลุง เอา complete เราต้องรับ quest จากลุงคนนี้ต่อไหมครับ
เราต้องลงอีกแล้ว
รับดีไม่รับเนาะ
รับ
รับก็ต้องลงอ่ารับก็ได้ รับเลยครับ
เอา quest ย่อยก่อน quest หลักค่อยพัดหน้า
ป๊าบ ปะลุย <coughs> ไอแบบรอๆระดับนี้ก็คงไม่ต้องถามเช่นเคยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว quest ไอ้ดันนี้ก็จบคลิปแล้วดิปะลุย
อืม
ลงสองดันเท่านั้นครับทำไมเขารู้สึกเขาวิ่งไวกว่าผมกงจักรหันษา เอาบอ อือ โหดบอ โหดบอ ปาบเขาให้ อือเป่าทำไมแต่ฮะ อือรู้สึกไม่คุ้มเลยเมื่อกี้ ปาบ ตายไหมตายไม่ตายไม่ตาย หยุดบอ อืม ไปไว ไอ้นี่นี่มันโคตรไวเลย เจ้า
เจ็ด
อ้าฮ่า ขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นผมขอไปขวามั่ง
มีทางเดียว
เฮ้ยผมต้องไปซ้าย ต้องอ้อม อ้อมเอ้าอ้อมแล้วมันได้อะไรวะเนี่ย <laughs> ข้าไม่ต่างกันเลย อืม โอ้ยมันเยอะมันเยอะอืม อืมอ้าวปลาว่าว <laughs> ปลาว่าวไม่โดนด้วยเฮ้ยมีตัวอะไรให้ช่วยโอ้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 ยใจเย็น
โอ้โอ้
เอาบ่ เดี๋ยวรู้สึกมันจะเป็น quest เก่าเปล่าวะ
อืมเคยเก่าเราไม่แล้ว
แล้วชอบ เอาละครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการตีบอสบอสอะไรวะบอสเพลิงนะครับผม ได้เวลาแล้ว
ว่าติดไฟ
พระเจ้าโช โชริวเคนเอาบอ เออโอ้โหมันจริง มันจริงๆ เออ ตีบอสตีรัว รัว สโลชั่นเอ้ย slow motion นี่หว่าชอบ ปั๊บ ตายเป้าตายเป้าบ่ตายบ่ ยังเป่าแต่ทำไม
ลองเลย
เป่าแต่ทำไม แต่มันเอาไปทำไมได้นะครับ เย็บ วู เอ้ย อี เอ็กซ์ พี รู้สึก อี เอ็กซ์ พี มันน้อยๆ
เออ
วู กล่องสมบัติ
อืม
วู เป็นฉลองชา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเต้นนี้มันเห็นบ่อยแล้วขอท่านี้มั่ง
ทำถึงเสร็จ
นี่มันไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ไม่เอาต้องเอาท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป็นไมเคิลหมดเลยวะ
แห่ในฉายาใหม่
จึ๊บจึ๊บอือหือ อือหือ ลีลา ลีลาท่าทาง
ท่าทางดีมาก
อาจจะ วอด เดี๋ยวเวลาส่ง quest แล้วครับ ส่ง quest แล้วเราก็จะเข้าเมืองกันนะครับ
มึงนี้
complete อือเอาลุงมี quest ให้รับอีกแล้ว
ลุงก๋วยเตี๋ยวยังมาลุง
โอ้ยลุงนี่
ลุงไม่แบงวะ
<laughs> ลุงบอกโอ้ยข้าก็อายุปานนี้แล้วใจข้าทำอะไรอีกอ้าวไปรับ quest อันเดิมเฉย
แล้ว
แล้วเงาไข่เมื่อกี้มันกระโดดฟึบฟึบวะ อู้ทำยังไงครับนั่น ผมต้องหัดมั่งซะแล้ว เฮ้ยเจ้า ท่าเมื่อกี้ทำยังไงครับผมต้องสอบถาม
อันไหน
แยกล่างเมื่อกี้ครับ
นะ
แยกล่างเมื่อกี้ครับที่มันฟึบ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 
นี่ หนึ่ง ไม่มี
ลองใช้ skill ใหม่ดิ อ๋อ มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง การใช้ skill มันจะเป็นแบบ แยกล่างออกมาแบบนี้ นี่เองอือ โอเคครับ ได้เวลาเข้าเมือง <coughs> เข้าเมืองไปตีเหมืองเฮ้ยใช่ป่าวะ
เอาหมูไปทิ้งเลย
เขา วอด ก็ตามธรรมเนียมครับ <laughs> เมืองไหนกูขึ้นหลังคาหมดอ่ะ
คนมาก
<laughs> คุณผู้ช่วยครับ ผมกำลังจะปิดคลิปแล้วครับ
ว่า
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการปิดคลิป อ๋อและและเงียบ
ทำไมต้องขึ้นไปหลังคาด้วย
ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับว่าทำไมผมต้องขึ้นหลังคาด้วย นี่เท่ไหมครับ โคตรจะเท่ไอ้คนข้างหลังไม่เกี่ยว <laughs> ผมนี่โคตรจะเท่เอาเขา ครับ
เดี๋ยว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 
ก็ ตามธรรมเนียมครับ ก่อนจะปิดคลิปเราก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆ สาม สอง หนึ่ง I believe I can fly คนดูบอกมึงเล่นอีกแล้ว